หมดยังหมดยัง
ดาวดาว
ใต้สะพานเหลือใต้สะพาน
พี่แคพี่แคข้างหน้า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 ตัวเดียวซุปแน่ซุปแน่
ชุบเลยชุบ
ผมไม่มี
สวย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 
ท่านตีผมบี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 มอ้อมมาดิบีมตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
มามานี่
เฮ้ยหลังมา มาจากไหนนี่กระโดดลงสะพาน
รอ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 
น้อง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 
สวยสวยเหลือตัวเดียวเหลือตัวท้าย
มาดิ
นี่พี่ล่างสะพานโดดลงมายิงผมเฉยเลย พี่เจอแคน
พี่โก้พี่โก้อย่าโดดนะอย่าโดดนะ
มามา เร็วเร็วเร็วได้อยู่ได้อยู่มาดิ มาดิครับ
วงฟ้าป่ะพี่เขาเขาไปอู่เรือเขาไปอู่เรือเขาเก็บปืนโดดมาแน่โหบนหัวเราซ้ายขวาสองทีเลยเราต้องฟาร์มแล้วรีบเนียนนะพี่แมนก็รีบออกสองฟองที่ผม
ได้ดิ แล้วที่มันอยู่ไหนที่มันอยู่ไหน
มันอยู่มันอยู่บ้านแนวอ่ะถึงห้า
อ๋อทางบ้านแนวทางบ้านแนว
ตาเธอบีม solo queue พี่แต่ผมรีบตายไปหานะ
มันอยู่เสาน็อตขึ้นไปดิน็อตตรงมาขวาหันขวาเห็นไหม
ไม่เห็นพี่
ดาวดาว
<laughs> อะไรอ่ะ
สวย
เหลี่ยมนี้ตีนี้นี่
น็อต น็อตน็อตน็อตดูฝั่งดูฝั่งนู้นดิ
เฮ้ยเดี๋ยวสองตี้เลยเหรอ
มา ล้มหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ก็
โอ้โคโน่ไม่โคโน่มันตายวิ่งหนีวิ่งหนีพี่แค่ดันไปดิได้ได้ปิดได้
ผมไปตามตัวนั้นได้ไหมพี่ได้นะ
ก็ผมโดนลุมสองตี้แต่ผมไหว
ปิดในรั้วต้นไม้มันชุบกันปะวะ
บีมบีมบีมเนียนออกบีมบีมเนียนออกกัน
ชุบพี่ไม่ชุบ
ชุบปะ
ไม่ชุบไม่ชุบ
ไม่ชุบอีกตัววิ่งหนีพี่ชุดฟ้าโคตรเจ็บ
ใช่ใช่ผมดันอยู่พี่ก็
ถ้าไม่ได้ก็รอก่อนก็ได้พี่
เอเนี่ยมันมันวิ่งมันวิ่งไปทางลงจุดเครื่องบินเลย
ได้ได้เดี๋ยวถามบีมบีมออกมาได้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดินไปรับบีมให้บีมวิ่งแบบริมน้ำอ่ะ
อ่า เจ็บสองพี่
บีมบีมบีมไม่มียาเหรอ
ตายหนึ่งพี่
ตามผมนะผมเห็นละ
เฮ้ยพี่เจ็บเจ็บสองเลยสวยดาวดิดาวดิเอาให้ดาวพี่
พี่เจอพี่เจอ เอาบีม
เฮ้ยไอ้ไม่เดี๋ยวกูเปิด
บีมไปชุบเองชุบเองชุบเอง
เอาพี่โคดันเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
เล่นไปเล่นไปเล่นไปรอรอรอ
เอาพี่หมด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 
สวยสวยสวยเก็บเก็บเก็บชุบเก็บชุบเก็บชุบ
โอ้ คือมัน คือแบบ
เฮ้ย
ดูถ้าผมมีของ
เอาพี่โก้โดนเหรอพี่โก้โดนไหน
เฮ้ยสี่ตัว สี่ตัวหน้าผม
โดนหัวไปแปดแปดตัวหนึ่งพี่
ตรงข้ามหน้าเขื่อน
โอ้โหโหแม่งแม่งมันโดนมันโดนมันโดนร้อยร้อยเก้าสิบเก้าไม่ตาย
เอาปะ ชุบเองหน่อยชุบเองชุบเองชุบเอง
เดี๋ยวผมชุบเองพี่เดี๋ยวผมชุบให้ไม่ไม่ไม่ผมผมชุบวงเดี๋ยว
มีเหรียญใช่ปะ
จังหวะนี้จังหวะนี้มันต้องมีคนมันต้องมันมีคนแช่งผมไว้ผมเลยตายผมรู้นะใครแช่งผม
ผมชุบทันในครบ
ป้อมก็มีริมเขื่อนก็มี
อ่ะ
ผมไม่มีเหรียญนะพี่อ๋อลืมไปชูวงอยู่ลืม
แย่แย่น้องแซนน้องแซนแย่นะที่นุ่นแก็บแช่งในใจอยู่เหมือนกัน
อยู่ไหนวะ
ที่
ผมรู้นะ
มันข้ามมันอยู่หินเหรอวะ
ที่เมื่อกี้มันมีสไนป์ป่ะพี่ที่ที่เราชนเมื่อกี้
ใช่ใช่
ไม่มี
ที่นั้นออกแล้วออกพี่
ป้อมป้อม
ไม่ได้แล้วครับ
ที่ยิงเมื่อกี้
ป้อมมีมือ
จะได้มาก่อน
ใช่หรอ
ข้ามปี
ครับพี่กัน
พี่แคร์รถอยู่ปะ
ฮะ
ฐานะอย่า
รถอยู่ปะดันไปปาระเบิด
ไปไหนวะเพื่อนมันมันไป
แหม
อยู่
หนู
ไหนวะ
อยู่อยู่นะพี่อยู่
หนูไม่ดูเลยว่าหนูพิมพ์อะไรมาบ้า
เข้าเลยป่ะพี่
อยู่ปะ
ฮะ
มาเลยพี่เราอ้อมไปไกลอีกไกลๆได้ปะ
อ้อมขวาขึ้นก็ได้ไล่พีกไล่อะไรก็
ได้
นี่นี่นี่ตามนี้ป่ะพี่หรือว่าจะจะตัดเข้านี่เลย
เราเล่นเราเล่น
ตัดเข้าไปเลยเราสายยิงอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมตัวตัวครบแบบเซียนๆเลย
ทำตรงนี้ด้วยนี่นี่นี่ยึด position ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้นี่
ใส่อย่างเดียวอะไปถ้าเขาชุบเพื่อนได้ก็มีแค่วงฟ้านี่แหละปะ
เรายึดที่ชุบเลยป่ะพี่ไม่ต้องให้ใครมาชุบนั่งคุมเลย
ไม่ใช่ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
<laughs>
ใครมาชุบก็ผ่านกระสุนก่อนละกัน
ตรงปืนไม่มีตาก็บอกอยู่เนี่ยอีกยี่สิบวิมันวงชุบก็ออกแล้วเขาน่าจะไปชุบเนี่ยชุบมันมีที่ชุบอยู่ที่เดียวแล้วก็เขตที่มาแล้ว
สอง
แล้วก็นอกวงพี่
อ่ะฮะ
ชุบนอกวง
ใช่ใช่ใช่เฮ้ย
ไปไปเรียกแกเพื่อนทำไงครับ
อุ้ยมียูตั้งใจ
ชิวไง
stream นะคะพี่บีมมีคนฝากมาขอบคุณนะคะอ๋อโอเคครับขอบคุณนะครับน้องยู
ผมมาดัก stream ดูชื่อก็ดิ
<laughs> ผมอนาคติทีคนทีเฮ้ยมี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 ในเขตในบ้านเขียวบ้านเขียวในบ้านเขียวเลยด้านหน้าเลย
หน้าผมเหรออ๋อระเบิดไม่มีตา
ใช่ใช่ บ้านก็มีบีมหลังบ้านรั้วหลัง
อ่าเห็นแล้วพี่
สองตัวสองตัวนู่นบีมตรงบีมเต็มเลยช่วยบีมดิ
ตาหนึ่งพี่
เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากไอวอลงูอ่ะเจ็บ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวตรงไหนพี่แคร์
ดาวหนึ่ง
ลงด้านล่างลงด้านล่าง
ลงล่างพี่
อ๋อพี่ไม่ตามแล้วพี่
เออหลัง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 
ไล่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 
ไล่เลยไล่เลย
ดัดตายหมดพี่พี่
เรียบร้อย
ไอ้ไกล
ไปหนึ่ง
มีกระสุนสไนป์ป่ะพี่
มาเอา มามามาพี่พี่ใช้สามสิบเมตรพอแล้ว
แซดมันแซดมันถือโอเคครบของพร้อมกายพร้อมเราทำได้ครับคนดู
ใช่
พี่คนนี้ชื่ออะไรคะชื่อบีมครับ โหเมื่อกี้ได้ไลค์รัวๆเลยอ่ะพี่กิแบบเขากดให้
ขอบคุณครับ
ไป
รัวๆเลยอ่ะ
บ้านเขียวดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยพี่
เฮ้ยมีคนมา
ข้างบนข้างบน
อ้าว
พี่
อ้าวเปิดพิตตี้แล้วไอ้หนุ่มเปิดแล้วอย่าวิ่งดิ
พี่แสงพี่
เร็ว
สกิดก็จัดให้ดี
ผมเจอหลัง
กำแพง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 อ้อมซ้ายขึ้นหน่อยพี่อ้อมซ้ายหน่อยเดี๋ยวผมปิดขวา
ครับ
ได้ได้ได้
เฮ้ยเราอยากขึ้นพี่ยึด position ดีกว่า
เออรอรอรอตึงอยู่แล้วน็อตเกมเนี้ยไม่ต้องห่วง
<laughs>
<laughs>
โอเคโอเค
เสี่ยวโดนล่างช้อนด้วยพี่
ผมมาก็ตึงไข่เลย
<laughs> เอาคนอยู่ล่างเข้ามาช้อนนี่ฮะ
เราอ่ะ
บางกับระเบิดไว้มั่วๆเลยพี่แถวบ้านเดี๋ยวเขาบางไว้ในบ้านนะพี่เวลาเขาเนี่ยเขาเลื้อยเขาเลื้อย
เอ้ยลงไปเอ้ยเล่นเล่นบ้านนี้ดีกว่าไหมเล่นบ้านนี้ดีกว่าไหม
พี่ ไปไปเล่นบนสะพานปะ
บ้านล่าง
มาดิพี่โก้ด้านล่างปะ
บ้านล่างอืม
เอ้ยเอ้ยเล่นบ้านนี้ก็ได้พี่รอรอเขามาชุบรอเขามาชุบ
ระวังตรงนี้มีคนนะตรง
เออ
ได้ได้พี่
นี้มีคนชัวร์ตรงนี้มีคนชัวร์เนี่ยตรงเนี้ยพี่
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้ที่เขาที่ตายคนที่ชื่อตัวเอทักอย่างอ่ะเมื่อกี้เขาชุบมายิงละเขาน่าจะอยู่เนี่ยที่ชุบที่เดียวเนี่ยมีแค่น่าจะทางนี้แล้วทางขวาเนี่ย
ใช่พี่
ใช่
ไปดิ
เดี๋ยวผมดูล่างให้พี่มาปะ
เออมีใครเอานี่ไหมอ่ะบีมีสิบเหรียญนะพี่
มีใครขาดอะไรป่ะน่ะ
พี่พี่แคร์ไปผมมีสิบเหรียญ
เลสโซนนะ
ไม่ไม่พี่มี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 อยู่บีม
เอาไปเลยผมเก็บผมมีไอ้ว่าหกมือใครไม่มีบอกนะ
เอาไว้ชุบเอาไว้ชุบเดี๋ยวผมดูหลังให้พี่ไม่ต้องกลัว
มีใครยังไม่ซื้อไอวอลมามาซื้อได้นะพี่ ได้หกลูกอ่ะ
แลกได้อีกปะเฮียกูเลสโซนเกือบ
ผมไม่ยัง ได้ได้ได้อีก พี่โก้พี่โก้เหรียญวางแล้ว พี่โก้เหรียญเหรียญเหรียญ
เอ้ยผมขอกอสี่
เหรียญ
เอาปะโอ้ยแม่งเหรียญหมดแล้ว
กอสามกอสามมีกอสามมีกอสามมีใหม่ๆเลย
ใช่ ผมว่าบนดันลงมาเนี่ย
ผมรอช้อนล่างอยู่พี่ไม่ต้องกลัว
โคตรตึงวงตายยี่สิบคนยี่สิบสอง
ไม่ไม่ไม่ต้อง spoil ครับคนดูให้ผมเล่นตามเกมครับ
ผมแหลกผมรู้สึกว่าผมแหลก โอ้ยวงแค่นี้มันเจออยู่แล้วไม่ต้อง spoil หรอก
อืม
มันแน่เกมนี้บอกเลยยี่สิบคนน่ะ
เดี๋ยวนี้ปลากระโห้อะ
แล้ว position มันบนล่างแบบบนล่าง
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมีคนลงร่มมาพี่มีคนลงร่มมาหลังหลังหลังพี่แค่
ไหน
อะ
ดาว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 
พอป่ะ
ลงมาทำไมจ๊ะไอ้หนุ่ม
เฮ้ยแสดงว่ามีคนชุบอยู่นอกวงดิตรงนั้นน่ะ เพราะมันมีที่ชุบ
ใช่
เคปทาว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 
ที่เดียวเคปทาวเออเคปทาว
เออไม่ได้อะไร
นี่ไงตะเวนรับงาน กระสุนสไนอีกนะ
ได้ได้พี่โก้อยู่ไหนพี่
ตรงผมนี่พี่
ด้านล่าง
เคปทาวมี
เจราซับด้วย
เฮ้ยข้างหลังมาพี่
ตรงไหนบนเหรอ
มุมเดิมที่เรายิงกันพี่
ตายหนึ่งพี่
สวยซ้ำก่อนซ้ำออก ชุบไม่ได้แล้ว
โย
สวย
โยชิ
ชิตายพี่
โยชิ
ผมว่าสะพานไอ้สะพานมีเนี่ยพี่นี่ไงเห็นป่ะเป็น
ดาวดาว
เอาดิ
ดาวดาวอีกดาวอีก
เอาเอาต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วปะ
เนิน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 ตีตึงพี่
ไม่ต้องพี่มันไปไม่ได้ไปไม่ได้มันลงมันลง
จ่อเลยลุมจ่อเลย
พี่เจ็บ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 ผมจะอยู่
ผมเอง
ผมเจาะผมเจาะผมเจาะ
ถอยพี่ถอยเขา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 ถอย
เขาถอยเขาถอยเขาเจ็บมากนะพี่
ผมเล่นเนินฮะ
เขาถอยแต่เราล่าดิ
พี่แคร์พี่แคร์เราเราไปเดี๋ยวผมไปกันหลังให้พี่แคร์พี่แคร์ยิงครบหน่อย
ล้มสอง
พี่โก้ระวังนะพี่
พี่สะพาน
ล้มสองอ่ะ
พี่ครับพี่
เหลือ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 ตัวเดียวเสาเสาเสาล่างเหลือเสาล่างรอรอเล่นเล่นตรงนั้นไปเล่นตรงนั้นไปพี่
รอรอรอเฮ้ยพี่แคร์พี่แคร์
เอ้า
บนสะบนสะพานยิงบนสะพานยิง
ผมช่วยผมช่วย
สวยสวยสวยขอบคุณครับ
ช่วยไปช่วยไป
เข้าบ้านน็อตน็อตน็อตเข้าบ้านน็อต น็อตเตรียมวิ่งมา
ใต้สะพานปะหรือด้านบน
พี่เสียงวิ่งมาเหรอ
พี่มาซ้อนมาซ้อนผมผมผม
ตายตายพี่
บีมบีมบีม
พี่แคร์พี่แคร์มาอยู่ด้วยกันพี่แคร์ตอนในสองกระบอกมันอภิมหาอะไรพี่ในบ้าน
มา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 
ตีเศษหมดแล้วตีเศษหมดแล้วเหลือตรงสะพานพี่ยึด position เลย
ผมเปิดหัวมา
เขาเล่นเนินเนินบักอะ
ไอพี่
บนสะพานมีป่ะไม่เห็นนะ มันอยู่ข้างอะน็อต
เฮ้ย
มีพี่มีเฮ้ยนี่ไงนี่พี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังหลังอ้อมเนิน
มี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 
น็อตน็อตพี่น็อต
มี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 หน้าผมมีตัว
หมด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 ตีนี้หมดตีนี้หมด
อยู่ขวาบีมเดี๋ยวพี่ช่วยบีม
เคลียร์เคลียร์
พี่แคร์พี่แคร์ล้อมพี่แคร์ล้อม <laughs> เราอ้อมเราอ้อมเจอใครซุนเลย อยู่ใต้เสาอะพี่เสา
ตายหนึ่งพี่
ตรงไหนวะบีม
รอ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 
อ๋อบีมบีมลงเขา
ชุบไปแล้วชุบไปแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บบีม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 สายเจ็บบีม
ป้าพี่แคร์พี่แคร์
รอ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 
บีมสายเจ็บ
รอที่ขวาเลยที่ขวา
เจ็บเหมือนกันพี่เจ็บเหมือนกันเจ็บเจ็บเจ็บหนักมาก
สายหนึ่งสายหนึ่ง
พี่แคร์เดี๋ยวผมผมให้
ขวาหลังเขา
ไอพี่แคร์เดี๋ยวผมยัดให้
รอที่ที่ขวา
เจ็บเจ็บน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
พี่โก้ยิงยิงยิง
เจ็บไปหนึ่งพี่โดนหัว
เจ็บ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 โคโน่โคโน่จ่อให้เอาดิน็อตน็อต
ดาวดาวดาว
ตายตายหมดพี่
หมดยังหมดยัง
ดาวดาว
ใต้สะพานเหลือใต้สะพาน
พี่แคร์พี่แคร์ข้างหน้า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 ตัวเดียว ซุปแน่ซุปแน่
ชุบได้ชุบ
ผมไม่มี
สวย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 
ใต้ตีนผมบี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 มอ้อมมาดิบีมตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
มา
เฮ้ยหลังมา มาจากไหนนี่กระโดดลงสะพานเลย
รอรอรอ รอรอ
น้อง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 
สวยสวยเหลือตัวเดียวเหลือตัวท้าย
มาดิ
นี่พี่ล่างสะพานโดดลงมายิงผมเฉยเลย พี่เจอแค่
พี่โก้
มามา
นี้
พี่โก้อย่าโดดนะอย่าโดดนะ
เร็วเร็วเร็วได้อยู่ได้อยู่มาดิ มาดิคร
สวยเหลือเหัลือสองตัว
บ
ก็ประเดี๋ยวครับ
นั่นแหละพี่
ก็มาดิครับ ฝั่งนี้ปะ
พี่บีมล้มเออไม่บีมเก็บของผิดอ่ะแล้วแบบ
ฝั่งนี้ปะบีม
อยู่ในรูป่ะพี่
หันไปใช่ใช่พี่เดี๋ยวฝั่งนั้น
เดี๋ยวอ้อมมาทางนี้ป่ะเอ้ยอ้อมมาทางนี้แล้วอ้อมมาทาง
โอเคพี่ช่วยกันช่วยกัน
ไม่พี่นอนพี่สวยหมด
อ่าย ยาฮือ
ล้างคือเตา
โอ้ยมันตึงจริงๆเลย
เปี้ยง เอ้ย
เอาจัดเลยตี้นี่เอาจริงๆ
โอ้โหเอา เอ็มวี
เออ
พี สองเกมแล้วเหรอ
เฮ้ย
หัวแตกเว้ยหัวแตกเว้ยลูกปืนไม่มีตาครับลูกปืนไม่มีตา
<laughs> อ้าวสิบคิวเลยนะ
โอเคโอเคหนึ่งคลิปละกันหนึ่งคลิปละกันเอาหนึ่งคลิปหนึ่งคลิป
อุ้ยสิบสองร้อยเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> หนึ่งคิว
เบิ้ลดูที่เราคิวดิห้าหกเจ็ดสิบอ่ะ
โอ้โหดูดิค่าโคตรเยอะกี่คิววะ
สิบ
โอ้
หกสิบหกยี่สิบสามยี่สิบแปดโอ้โหครึ่งแมป
พี่กรณ์เชิญทีมมาหน่อย
ดู
เออ
ขนาดเกมตึงนั่น
ขอบคุณขอบคุณสิบดวงครับ
ฮัลโหลครับ